สวัสดีครับ นี่คือคู่สุดท้ายใน Idol Fight ซีซั่น สี่ ที่ผมจะมา react คือคู่ที่ สิบห้า คู่นี้เป็นคู่เอกอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่ก่อนจะมาต่อยแม่งมีดราม่านะครับ เออ ซึ่งดราม่าที่เกิดขึ้นก็คือ เห็นหน้ากันแล้วจะต่อยกัน นั่นแหละครับ ใครมาเบิร์ดรถแถวนี้วะไอ้เหี้ยกูกำลังจะอัดคลิปอยู่เลย <laughs> นะ ถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายนะครับ แล้วก็รอพบกันใหม่ในซีซั่นห้าเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปในทางไหน เพราะว่าปีนี้ผมเข้ามหาลัยนะ ไม่รู้จะติดไหน ถ้าติดแถวราชบุรีเพชรบุรี ผมสามารถทำคลิปที่บ้านได้นะ อาจจะอยู่ในบ้านหรือว่าไม่อยู่ในหอคนเดียว ถ้าอยู่หอหอเดี่ยวคนเดียวก็พออาจสบายนะครับ วันเดียวสิบห้าคลิปอะไรเงี้ย <laughs> วันเดียวสิบห้าคู่ก็อัดได้หมดอะ แล้วก็ตัดต่อต่อลงวันละคลิปไปประมาณนั้นนะครับ เออ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงรอบโควต้านะ หลายคนอาจจะรู้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการอันเสียเวลานะครับ เราจะไปดูกันเลยครับ คู่นี้ ไป
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
อ่ะ
ลง
ลี
ลงลีฉายาหน้าดิสนีย์ body มาเวล
มาเวล หลงลีครับ เป็นนักแสดง เป็นนักแสดง ไม่มีช่อง YouTube น่าจะมี ไอ จี นะ
นี่
น่าจะมี TikTok
ว้าว
น่าจะมาจากโครงการสังกัดดาราถึงให้เขาได้
ว้าว ว้าว
มาแข่งได้ กรีด กรีดอีก
สุดยอด
กรีดไป
ว้าว
กรีดอีก ยังไม่หยุด
เดี๋ยวทางรายการ Idol Fight เราเปิด section ให้พี่กรีดหลงลี่อีกห้านาทีเต็มครับ
กรีดเลย เอ้า
นี่สิ
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
หน้าดิสนีย์ body มาวิลของจริง
ดูดูดู
เอาแล้วนะครับ
อัดคลิป อัดคลิปด้วย พอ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 
เอาเอา เอาแล้วครับ
เฮ้ย
เรามาเจอกับคู่ชกของเขาเลยครับ
อืม
คนที่จะขึ้นมาชกให้สุด ไม่คุยท้าตะลุยไปทั่วทีปทั่วแดนเลยครับ
อืม
เออ
มียอดผู้ติดตาม
ติดตาม
สามแสนเจ็ดหมื่นคน
เฮ้ย
มีเสียงมาแล้ว
ยังมาแล้ว
มีเสียงมาแล้ว ขอเสียงต้อนรับมาแซงมิสเตอ
มิสเตอร์
ร์ไฟ
ไฟ
มาแล้ว มะเสงมิสเตอร์ไฟฉายา มะเสง มัดเหล็ก
Break it down.
นี่คือเอาเข็มขัดมาล่อนะฮะ อันนี้เข็มขัดจากซีซั่นสามนะ
Dark wave.
นี่มาเป็นแก๊งเลย
โอ้โห
แก๊งนี้ไม่ธรรมดา แก๊งใหญ่ แล้วก็ Coffee Channel ด้วย นะที่เข็มขัดล่าสุด
Break it down.
นี่ แก๊งใหญ่เฮีย <laughs> มาดูว่าแก๊งมิสเตอร์ไฟกับหลงลีคนเดียวเนี่ย รวมกิจการรวมสิบเรียบร้อยเนี่ยจะชนะใครจะชนะ บ้าหรือไง
Break it down.
โอ้โห
ไปดูไฮไลท์
โอ้โห
หมดยกที่หนึ่ง
โอ้ดูครับแฟนคลับหนาแน่นมาก
กรีดไป กรีดเอก
ได้ใจแฟนนะครับ
กรีดให้ดังสุดๆกรีดเลยว้าว
โอ้ดูสรีระดู หุ่น
ไปเก็บเสียงไว้น่าสนใจ
โดยเฉพาะลูกหมัดซ้ายต่อยท้องยาวๆครับเนี่ยครับหลงลีครับ
ใช่ใช่ครับ
นี่
จังหวะซ้ายล้วงลำตัวครับ
นี่
แต่มาเสงก็แบบพยายามหลบ
คู่นี้ดี
ผ่อนหนักเป็นเบาเหมือนกันนะครับแล้วนี่ครับโต้คืนด้วยหมัดขวาครับ
ถ้าเอาเทียบกับทุกคู่นะ คู่นี้แม่งพลิ้วสุดเว้ย
นี่
ดูดูมันต่อย
ซ้ายล้วงลำตัวมาครับ แกออกนี่ยาวเหลือเกินเลยครับหมัดซ้ายหลังแต่จังหวะนี้โดน
แม่งซัดอย่างเดียว นี่นะแบบนี้ โอ้โห
โดนหมัดซ้ายหน้าของมาเสงมาก่อนครับ
มาเสงเกี่ยวข้าว
นี่ครับซ้ายหน้าแล้วหมัดขวาหลังของมาเสงครับ
โคตรผิว
จังหวะนี้พยายามรัวเลยนะครับพอได้ปุ๊บแกก็พยายามพยายามใส่เป็นชุดเลยครับมาเสงครับ
นี่คือมวยสากลอาชีพเลยนะคู่นี้ สมเป็นคู่เอกจริงๆฮะ
โดนต่อยตัวมาจะเอาคืนครับโดนหมัดขวาหน้าก็โต้คืนด้วยหมัดขวาครับ
นี่อ่ะดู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 มาเสงเหวี่ยง อ่าหลบ
นี่ครับหมัดขวา
หมัดขวาซ้ายขวา
ยกแรกครับ
แลกกันสนุก
ผ่านพ้นไปด้วยสถานการณ์ที่บีบหัวใจ
อืมไปไปไปพอพอพอยิ่งกว่าบีบหัวใจแล้วไปดีกว่าแล้วไป
ครับหัวใจแฟนคลับนะบีบหัวใจแฟนคลับนะฮะ
ทั้งบรรยากาศในในเวทีด้วย
เออ แล้วก็ชกละเอียดสวยงามนะทำการบ้านดีแก้เกมดีหาจุดอ่อนจุดแข็งนะของคู่ต่อสู้นะครับอ่ะ
โอเคครับมาดูคู่นี้กันนะครับ ในยกที่สองนะ หลงลีปะทะมาเสงมิสเตอร์ไฟ
มาดูภาพสวยๆครับ
ช้าๆนะครับยกที่ผ่านมาครับ
ยกแรกก็เป็นฝั่งของ
ว่าต่อยซ้ายไม่โดนนะครับ มาเสงขยับเข้าไปครับหมัดขวาของมาเสงครับ
หลงลีที่คิ้วกว่า ยกนี้ก็เหมือนกันก็คิ้วกว่า
แต่ว่าหลงลีเองก็ยังสายตาดีนะครับแล้วก็นี่จังหวะจิ้มลำตัวครับถือว่าเป็นไม้เด็ดของหลงลีเลยนะครับมาเสงต่อยขวาครับไม่ถึงนี่ครับแต่ว่าซ้ายหน้าของ
ส่วนมาเสงก็มาเสงไอ้เหี้ยมาเสงอีกแล้วกู มาเสงส่วนใหญ่ต่อยว่าวนะครับ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านผมคือต่อยว่าวนะฮะ
มาเสงเมื่อครู่นี่โดนนะครับ
คือต่อยไม่โดนนะครับ
มาเสงนี่เก็บอาการเก่งนะครับผมว่าลูกนั้นน่าจะมีจุกกันบ้างนะครับโอ้โหแต่นี่แต่ต่อยซ้ายเข้าปลายคาง
นะ อื้อหือไม่โดน คือหลงลีก็เน้นหน้าเน้น
แลกกันทีต่อทีนั้นความหนักแรงนั้นอยู่ที่มะเสงนะครับแต่ว่าการเตรียม
เรียนหน้าชนอ่ะ
แก้เกมการวางแผนการชกมานั้นต้องอยู่ที่หลงลี
ใช่ครับ
พยายามที่จะลงล่างให้ทางฝ่ายของมะเสงนั้นพะวงแล้วก็
โอเค อ่ะปิดภาพไปตรงนี้ไม่ใช่แล้วครับ
ขึ้นบนนะครับ
ไปดูยกที่สามต่อ
แลกกันทีต่อทีนั้นความ
ไง เออไม่ได้นับ
ว่าจะมีผลหรือเปล่า
เออแต่ว่าลุกช้าลุกช้าไปหน่อย
ครับ
ยกที่สามครับ
นะครับอ่ะ มาผ่านไปสามยก โอ้นี่เอ่อโค้งสุดท้ายนะครับ แต่ดูหลงลีนี่ยังสดชื่นนะ
หน้าที่ผมส้มๆนะกล้องแดงน่าจะเป็นจากแสงแดดนะครับ
ดูแบบ เต็มร้อยนะการ
เพราะมันค่อนข้างย้อน
นี่
ยกสามภาพช้านะครับ
แสง
นี่เห็นไหมไม่ซ้ำนะครับ
จังหวะเนี่ยหมัดหมัดขวาของมาเสงครับ
เห็นนะ แต่ว่าหลบไม่พ้น
ไม่ดี
เอออ้อมอ้อม
เนี่ยพยายามโยกหลบนะครับแต่ว่า
อ้อมโค้งมาต่อยเลยครับแล้วมันมีหมัดซ้าย คือยกที่ยกที่สองเนี่ยดูว่าลูกต่อยลำตัวของ
เหมือนเดิมครับนักแข่งฝีไม้ทั้งคู่ครับ ยังไง
หลงลีทำได้ดีครับแต่ยกสามต้องยอมรับนะครับว่าหมัดต่อยต่อยใบหน้าของมาเสงก็ดีขึ้นมาเช่นกันครับ
สองคนนี้ก็มีโอกาสชนะครับนี่ดอกโอ้โห คิ้วจัด คิ้วไหวดังใส่คิ้วดังยังใส่น้ำฮะ
แล้วลูกลูกสวยงามของหลงลีคือลูกลูกดึงดึงหลบดึงหน้าหลบหมัดนะครับแกทำได้ดีทีเดียวนะครับเนี่ยครับดูครับ
อืม โอ้ เออ
แล้วทำให้พอต่อยวืดนี่ทำให้มัดเสงนั้นเสีย
เสียหลักไป
มาเสงอะชอบเหวี่ยง
จังหวะเสียหลักไปล้มไปก็
แล้วมันก็ล้มง่ายมันก็เสียหลัก
เสียเหลี่ยมเสียทรงไปภาษามวยว่าอย่างนั้นนะครับ
พอล้มปุ๊บนี่กองเชียร์รีบรีบกดดันกรรมการ
ไปดูไฮไลท์ยกที่สี่ครับ
ครับ อีกอารมณ์หนึ่งเลยนะคู่ขี้สูสีนะครับ
อืม ไฮไลท์ครับ
ก็ยังดูไม่ออกนะครับ
ยกสุดท้าย นะ
จังหวะจังหวะการออก
สำหรับ Idol Fight ซีซั่นสี่นะครับต้องขอขอบคุณ
อาวุธความสวยงามนี่ต้องอยู่อยู่ที่หลงลีนะครับแต่ว่า
นักชกทุกคู่ที่ทำให้ผมสามารถ
เดี๋ยวดูภาพช้าก่อนนะครับเนี่ยครับ
react ได้สนุกสนุกอย่างนี้
ยกสุดท้ายมัดเสงพยายามเร่งเดินนะครับแต่ว่า
ถ้าไม่มีพวกเขา ผมก็จะไม่มี
ยังออกหมัดไม่เข้าเป้าเท่าไหร่
คอนเทนต์แบบนี้ทำ
พอเข้าวงในปุ๊บหลงลีก็คว้ากอดไว้
นะจ๊ะ เออ
หมัดนี้ก็
ก็ขอขอบคุณณโอกาสนี้ด้วยนะ
ถือว่าไม่ชัดเจนนะครับ
สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
ไม่ได้โดนสันหมัดเต็มๆเท่าไหร่นะครับต่อย
นะ
ซ้ายลูกนี้วืดไปถ้าโดนนี่ก็มีลุ้นอยู่เหมือนกัน
แล้วพบกันใหม่ Idol Fight ซีซั่นห้านะจ๊ะ <laughs> ผมจะปิดคลิปแหละ
อ่ะเคาะหน้าซะหน่อยไม่โดนแต่ว่าหมัดเคาะหน้าแก้เขินไปก่อน
เกินไลค์ ประกาศคู่ชกประกาศว่าใครชนะผมปิดคลิปเลย
มาเสงก็เดินพยายามทำเต็มที่แล้วนะครับเนี่ยครับแต่ว่า ต้องชมว่าจังหวะหลบหลีกสายตาของหลงลีนั้นทำได้ดี เดี๋ยวเราไปรอลุ้นผลการแข่งขันบนเวทีกันเลยครับ
ผลการตัดสินอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับ และผู้ชนะในคู่เอกวันนี้ได้แก่
แก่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  ลงลีแน่นอน
ลงลี
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิ้วไหวดังใส่น้ำคนนี้ฮะ นี่ มาเสงก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับแต่วันนี้หลายช็อตมากทุกยกเลยลื่น ต่อยไม่โดนบ้าง ไม่เป็นไร ผมเห็นแล้วผมก็ ก็ภูมิใจอยู่นะ ถ้าเป็นผมก็คงก็ไปช็อตต่อไปนั่นแหละแต่เราก็ทำดีที่สุดแล้วโอเคสำหรับที่นี้แค่นี้ไปแล้วเจอกันใหม่ Idol Fight ซีซั่นห้าสวัสดีครับ